ทริปนี้เป็นทริปที่ต้องห่างไกลลูกถึง 11 วันค่ะ จัดกระเป๋าออกจากบ้านตอนเที่ยงพาติ๊บตีมไปส่งที่โรงแรม เราฝากเด็กๆไว้ที่ About Dog นนทบุรี มาถึงฝนก็ตกเลย แม่ก็เลยบอกพี่ๆให้เอาร่มมารอรับเด็กๆที่หน้าร้าน พี่ๆน่ารักมากมายืนรอที่ประตูเป็นแก๊งเลยค่ะ ติ๊บตีมตื่นเต้นดีใจนึกว่าจะได้มาว่ายน้ำเล่นที่นี่ ด้วยความที่กลัวเด็กๆเปียก พี่ๆเขาก็เลยมาอุ้มเด็กๆเข้าร้านกันค่ะ ทำงานกันเป็นทีมมากๆ คนนึงถือร่ม คนนึงอุ้มหมา ส่วนของใช้ต่างๆ เราขนมาให้เด็กๆล่วงหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้กระเป๋าเดินทางเราจะแน่นรถมากๆ สตีฟสตรีมโดนพี่ๆอุ้มเข้าร้านไปแบบงงๆ เด็กๆยังไม่รู้ตัวว่าพ่อกับแม่จะไม่อยู่ด้วยหลายวัน เราส่งตารางอาหารแล้วก็ตารางขับถ่ายรวมไปถึงตารางกิจกรรมให้กับพี่ๆเรียบร้อย สั่งให้เด็กๆว่ายน้ำทุกๆ 3 วันค่ะกันเบื่อ พอเข้ามาในห้องรับฝากตีฟเริ่มรู้ตัวแล้วค่ะ ตีฟเริ่มเดินผ่านแล้วก็พยายามจะพุ่งตัวไปที่ประตู ส่วนสตรีมเป็นไปตามคาดค่ะ เราเอาหุ่นยนต์เปโก้มาไว้ส่องเด็กๆที่นี่ด้วย แล้วก็ใช้ขนมหลอกล่อเด็กๆค่ะ ให้กินกันสติเตลิดไว้ก่อน ตอนแม่ออกจากห้องจะได้ไม่ลำบาก ติ๊บตีมพอได้กินขนมก็เริ่มผ่อนคลายค่ะ โฟกัสไปที่ขนมแทน แม่เริ่มเรียกเด็กๆมาทีละคนค่ะ แล้วก็บอกว่าแม่จะไม่อยู่กี่วัน เริ่มจากสตรีมก่อนเลย เพราะคิดว่าสตรีมอาการจะไม่หนักมาก สามารถอยู่ที่นี่โดยไม่มีพ่อไม่มีแม่ได้แบบสบาย ส่วนสตีฟเราเป็นห่วงมากค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กติดพ่อติดแม่มาก สตีฟน่าจะมีอาการซึมไปหลายวัน เราบอกให้สตรีมดูแลสตีฟด้วย แล้วก็เรียกสตีฟมาล่ำลาค่ะ ผลปรากฏว่าแค่เรียกสตีฟมาแล้วก็บอกว่าแม่จะไม่อยู่หลายวัน ให้สตีฟอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยววันที่ 5 ธันวาแม่มารับกลับ สตีฟก็พุ่งฉกหน้าแม่จนปากแตกเลยค่ะ เลือดไหลออกมาเต็มแมสเลย พ่อก็เลยรับบทเอาเด็กๆไปจัดการต่อให้แม่วิ่งออกจากห้องไปก่อน พอแม่เริ่มออกจากห้องเด็กๆเริ่มรู้ชะตากรรมค่ะ พยายามกระโดดกระโจนใส่พ่อ แล้วเราก็รีบออกมากันค่ะ เอารถไปจอดที่คอนโดแล้วก็นั่งแกร็บมาที่สนามบินต่อ นัด1 ทุ่มแต่ว่าเรามาถึงเกือบ2 ทุ่ม เพราะว่าฝนตกแล้วก็รถติดมากๆ มาถึงสนามบินแล้วก็ขนสัมภาระไปเช็คอินกันค่ะ เพื่อนเช็คอินออนไลน์รอเรียบร้อย เหลือแค่เราเอาสัมภาระเข้าไปโหลด ระหว่างรอบินเราก็แวะไปที่เลากันค่ะ พ่อเข้า Miracle Lounge ส่วนแม่เข้า King Power Lounge ค่ะ ตอนนี้ที่ King Power จะให้เราสแกนเมนูอาหารบน QR Code แล้วอาหารก็จะมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะตามหมายเลขที่นั่งค่ะ ระหว่างทางเราก็ดูเด็กๆไปด้วย เรา add กล้องวงจรปิดที่โรงแรม เพื่อดูภาพบรรยากาศในห้อง VIP ที่เราฝากเด็กๆไว้ค่ะ แม่บอกว่าเด็กๆต้องเข้าห้องน้ำรอบสุดท้ายก็คือ3 ทุ่ม แต่ว่าฝนยังตกไม่เลิก พี่ๆเขาก็เลยพาเด็กๆมาเป่าขนในห้องต่อ เพราะว่ากลัวเด็กๆตัวชื้นแล้วก็จะเป็นโรคผิวหนังค่ะ เห็นแบบนี้เราก็อุ่นใจค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้ว เรามารอที่ gate ก่อนขึ้นเครื่องประมาณ 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาขึ้นเครื่อง เราบินด้วยสายการบิน Turkish Airlines เป็นสายการบิน full service ค่ะ ขึ้นเครื่องมาก็จะมีแจกผ้าห่มแล้วก็หูฟัง ส่วนหมอนรองคอเราเอาเตรียมมาเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จิ้มหน้าจอเพื่อเลือกหนังไว้รอเลยค่ะ เพราะว่า flight นี้เราจะบินทั้งหมด 11 ชั่วโมง นั่งกันแบบนี้ยาวๆไปเลย โชคดีที่ข้างๆเป็นเพื่อนเรากันทั้งหมด ก็เลยไม่อึดอัดมาก เสร็จแล้วสายการบินก็จะแจกเป็น souvenir ค่ะ ข้างในจะมีของใช้ ไม่นานก็จะมีอาหารค่ำมาเสิร์ฟบนเครื่อง เสิร์ฟคู่กับขนมปังสลัดอกไก่แล้วก็พุดดิ้งช็อกโกแลตค่ะ ขนมปังอุ่นๆทานกับเนยก็โอเคค่ะ แต่ว่าอาหารทุกอย่างเค็มโด่มากๆ ทานอิ่มเรียบร้อยก็เตรียมตัวนอนค่ะ หลับยาวๆตื่นอีกทีก็เป็นเวลาอาหารเช้าก่อนลงเครื่อง มื้อนี้จะเป็นเมนูออมเล็ตค่ะ ทานกับผลไม้ แล้วก็ขนมปังค่ะ ไข่ทานได้นิดเดียวเลี่ยนมากๆ ทานเสร็จเรียบร้อยอีกประมาณ1ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงที่เปลี่ยนเครื่องแล้วค่ะ เราก็มาดูตารางบินกันค่ะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาเครื่อง landing ดูที่หน้าจอได้เลยค่ะว่าสภาพภูมิอากาศเป็นยังไง แล้วเครื่องจะลงท่าไหน แล้วก็กระแทกลงสนามบินแบบปลอดภัยค่ะ กระเป๋าใหญ่ที่เราโหลดจะ transfer ไปอีกเครื่องนึงเลย ก็จะเหลือแต่กระเป๋าใบเล็กที่เราไว้ใส่เสื้อกันหนาว ที่นี่ของกินเยอะ แล้วก็มีของขายเยอะมากๆ แล้วทางเดินก็ไกลมากๆ ซึ่งระหว่างทางเดินก็จะผ่านแหล่งช้อปปิ้ง โซนนี้จะเป็นโซนที่ขายของแบรนด์เนมค่ะ เรามีเวลาประมาณ1ชั่วโมงนิดๆ ก็เลยแวะเอาฟรีอินเทอร์เน็ต จะมีตู้ kiosk ที่สนามบิน ให้เอาพาสปอร์ตไปรูดค่ะ แล้วก็รับฟรี Wi-Fi 1 ชั่วโมง ทุกคนก็รีบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างไว เสร็จแล้วพอถึง gate B เราก็จัดแจงทำธุระส่วนตัวกันค่ะ แยกย้ายไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน พอทำทุกอย่างเสร็จ เราก็ต้องรีบวิ่งไปที่ gate A เพราะว่ามีการย้าย gate กระทันหันค่ะ มาถึงหน้า gate ปุ๊บประกาศขึ้นเครื่องปั๊บ นั่งรถบัสไปขึ้นเครื่องกันค่ะ อากาศหนาวประมาณ 7 องศา แล้วก็มีทั้งลมทั้งฝนเลย กว่าจะขึ้นเครื่องได้หนาวสุดๆ ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ1ชั่วโมง40 นาที พอเครื่องขึ้นเรียบร้อยก็มีอาหารมาเสิร์ฟค่ะ ถ่ายไม่ทันเพราะว่าหิวจนหน้ามืด แป๊บเดียวก็ได้เวลาลงเครื่องแล้วค่ะ ถึงที่สนามบินบาทูมิเราจะนอนที่นี่1คืนค่ะ ซึ่งทริปนี้จะเป็น road trip เราจะขับเที่ยวกันรอบประเทศ รอติดตาม EP หน้านะ